ครับผมมาใหม่วันนี้ มีเปล่า ของน้องมูจิ นี่ของมูจิ บันไดขึ้นเตียง จะขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเตียงดิมาขึ้นเตียงมานี่เดินมาเดินมานี่นี่ ขึ้นมาครับ ขึ้นมา ลื่นอ่ะเดี๋ยวใส่ ครับเสร็จแล้ว มาลองขึ้นบันไดซิมา จีมา ขึ้นมา ขึ้นมาครับขึ้นมา นี่ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา เอา ขึ้นมา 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 เก่ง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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหาป้าก่อนเลย ขึ้นมา เก่ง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  น้องมูจิเขาไม่กล้าขึ้นนะครับ น้องฝึกใหม่ ได้แล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นมาครับเร็ว ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัวเก่งมาก ปึ๊บเก่งมากครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาบนเตียง ขึ้นมาหาป๊าขึ้นมา เก่งเก่งฮึบ มาขึ้นมา ขึ้นมา ฮึบขึ้นมาเก่ง เก่งเก่งมากขึ้นมาบนนี้ก่อนเร็วครับขึ้นมา นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เก่งมากเก่งมาก เก่งมากครับขึ้นมา ขึ้นบนนี้ ไม่เอาไม่เอามือขวดครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ขึ้นมา เก่งมากขึ้นมาหาป๊าเก่งแล้ว เก่งมากครับ เก่งมากเลยครับมูจิ เห็นมาให้รางวัลของคนเก่ง เก่งมากครับ เก่งมากครับ เอาใหม่นะที่กินใหญ่เลย อันนี้เป็นชั้นขนมของน้อง มูจิ นี่ ไหนลองซอฟลงมาสิ ซอฟลงมาสิครับ ลงมาเร็ว ลงมาครับ มา กินมาลงมาครับลงมา ลงมาเร็ว <laughs> ลงมาหาป๊าเร็วครับเร็ว อันนี้ทำยังไงคนนี้เป็นอะไร ลงมาเร็วครับเร็วลงมาเร็ว มามูจิลงมาเร็วครับลงมาเร็ว ลงมาลงมานี่ นี่ ฝึกลงเร็วฝึกลงเร็ว ลงมา ลงมาครับแล้วทีละขั้นเร็ว <laughs> ลงมาเร็วลงมาเร็ว มาเร็วลงมาเร็วเก่งเก่งเก่ง ลงมาเร็วครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ลงมาเร็ว นี่อันนี้ขั้นหนึ่งเลยนี่ อ้าว ลงมาเร็ว ได้ไหมครับได้ไหมครับ ลงมาเร็ว ลงมาได้ไหมครับลงมาเร็ว <laughs> นี่อ่ะสองอันเลย ค่อยๆลงครับค่อยๆลง เฮ้เก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ่ะดูน้องดูน้องเอาแล้วเนี่ย ไม่จี้ขโมยแล้วครับ <laughs> เอาใหม่นะครับมูจิ นี่ ขึ้นมา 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 เก่ง ลงมา ลงมาครับ นี่ลงมานี่ กลัวเหรอไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะ ลงมา ลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็วเดี๋ยวน้องแกล้งกันนะ ลงมาเร็วครับไม่กลัวไม่กลัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก่งมากครับ เอาใหม่นะฝึกขึ้นใหม่ครับ ปาอุ้มลงมาก่อนแล้วกันนะ ลงมา ฮึบ ฝึกขึ้นเร็ว ขึ้นมา นี่ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาครับขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ฮึบ เก่งมากครับขึ้นได้แล้วครับ เก่งมากเก่งมากสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน น้องมูจิลงไม่ได้อะครับ ทำยังไงดี มาลงใหม่ครับลงใหม่ ลงมาใหม่ ลงใหม่ครับเร็ว นี่ครับ นี่ตรงนี้ ค่อยๆลงค่อยๆลง เก่ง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 ลงได้ครับไม่เป็นไรนะ ลงได้ครับไม่เป็นไรนะค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงมา มาหามาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ค่อยๆลงมาครับ ค่อยๆลงครับ จะลงมา มาเก่งเก่งค่อยๆลงลงนี่เห็นไหมเก่งมากเก่งมาก ค่อยๆลงค่อยๆลงเก่งมากเก่งมากเก่งมากครับ ขึ้น ค่อยๆขึ้นขึ้นมาเฮ้ขึ้นได้แล้วครับ อ่ะ ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ไม่ต้องกลัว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 นะค่อยๆลง ค่อยๆลงเก่งเก่งเก่งมากครับ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ค่อยๆขึ้น เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากครับมา ค่อยๆลง ค่อยๆลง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 เก่งมากครับโมจิทำได้แล้วครับ ได้ทำได้แล้วครับ เอาใหม่ขึ้น เก่งมากครับเห็นไหมเห็นไหมไม่นานเลยไม่ยากเลยอ่ะลง ลง เก่งมากครับคนเก่ง อ่ะขึ้นครับเก่งมากครับ ลง ลง เก่งมากครับ เก่งมากครับชมโมจิหน่อย เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก ทำมุมนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมุมกันนะครับ โมจิลองอยู่มุมนี้สิ มา ขึ้นมา ขึ้นมาฝั่งนี้ครับขึ้น ขึ้นทางนี้ ขึ้นมา เปลี่ยนมุมนะเปลี่ยนได้ไหม ขึ้นมา เก่งมากครับลงมา ลงมาเห็นไหม มาลงมาแล้ว ต้องให้ปาช่วยจับใช่ไหมครับพี่จับก่อนนะพี่จับก่อนมา พี่จับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอ่ะ ค่อยๆลงเก่งมากครับ ไหนลองขึ้นมาใหม่สิ ขึ้นมา เก่งมากครับเห็นไหมผมทำได้แล้วไหนลงใหม่ลงใหม่มาลงมาใหม่มาเก่ง เรียบร้อย ทำได้แล้ว